สวัสดีค่ะ ช่องยายวันนะคะ วันนี้ยายวันพามาเที่ยวนะคะ วัดเจดีย์หลวงนะคะ มีเจดีย์เก่านะคะ นี่นะคะเนาะ อืม มันจะพามาดูนะคะ นั่นคือศาลาอะไร ศาลาอะไรเอ่ย ฮะ นี่นะ อ๋อ เนี่ยทุกคน อ๋อ จะมี เศษอิฐเนาะ เก่าๆโบราณนะคะ ตรงหินข้างหลังยายวันจะเป็นพระอุโบสถหรือโบสถ์นั่นเหรอ อ๋อ นะคะ ถ้าเรามองเราไม่รู้จักเราก็ว่าจะเป็นศาลาแหละเนาะ นี่นะคะ ก็จะเห็นซาก ของอิฐนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาไปดู เจดีย์หลวงเนาะ เจดีย์เก่าแก่นะคะเนาะ อ่า เดี๋ยวยายวันจะพาไปดูนะคะ เจดีย์หลวงนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ไปดู พระอุโบสถหรือว่าโบสถ์นะคะ เพราะ เหมือนศาลานะคะ นี่จะเป็นทางเข้านะคะ เราก็จะสังเกตได้จาก อิฐโบราณ อิฐเก่าแก่นะคะ นะคะ เดี๋ยววันจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ มาค่ะ เนาะ นี่จะเป็น โบสถ์นะคะ นี่เขาเรียกโบสถ์นะคะ นี่ นะคะ เนาะ ก็จะมี ฐานเก่าแก่ที่เหลืออยู่ให้เราเห็น ซากนะคะ นี่นะคะ เรามานั่งหน้าวิหารหรือหน้าโบสถ์จะเป็น ฐานเก่านะ สังเกตได้จากซากอิฐนะคะ นี่นะคะทุกคน เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณหรือเปล่านะคะ เนาะ นี่นะคะ เศษเก่าๆยังเหลือให้เราไว้ชมนะคะ วัดเจดีย์หลวงของจังหวัดเชียงรายนะคะ นี่ นี่นะคะ จะเหลือซากให้เราได้ชมนะคะ เดี๋ยวยายวันจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ เนาะ เข้าไปดูข้างในโบสถ์กันนะคะ นี่นะคะ จะมีซากให้เราเห็นอยู่นะคะ นี่เป็นพระสิงห์หนึ่งนะคะ เหมือนพระที่บ้านยายวันเลยนะคะ ทุกคน นี่ ก็จะมีซากเก่านะคะ ให้เราได้เห็นเนาะ ขออนุญาตนะคะ <laughs> จะมีพิธีนะคะ <laughs> ขออนุญาตค่ะ ครับ อันนี้คือฐานเก่าเปิ่นเหมือนก่อน อ๋อ แต่อันนี้ใหม่ อ๋อ อ๋อเนี่ยเหรอ อ๋อ เหลือเสาเดียว เนี่ยมันจะเหลือเสาเดียวทุกคน เหลือไว้ให้ดูอยู่เสาหนึ่งเสาของวิหารเก่านะคะ เนาะ เก่าหมดเลยนะคะ เพียงแต่สร้างครอบนะคะ อันนี้คือ วัด เจดีย์หลวงนะคะ หลวงพ่อเชียงแสนเนาะ แล้วก็มีพิธีการของเขาเนาะ น่าจะเตรียมไว้ ขึ้นปีใหม่เนาะ เนาะ ของที่เหลือให้เราได้ดูนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ที่เราเห็นนะจะเป็น พระธาตุเก่าแก่นะคะ หรือบ้านเราก็จะเรียกว่าเจดีย์นะคะ ที่เราเห็นจะเป็นเจดีย์หลวงนะคะ สาธุขอให้ลูกหอมลูกหาย ขอให้หนูมีโชคมีลาภสุดๆเฮงๆปังๆเด้อ สาธุ